สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับทีมงานเกียรติการช่างชัยภูมิอีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านหนองห้างครับผมตำบลศรีสุขอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับเรามาติดตั้งโรงสีข้าวรุ่น KKC01 24 นิ้วครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวโรงสีรุ่นนี้ครับว่าราคา 80,000 บาทเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเราดูเลยฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถคัดข้าวที่ 1 ที่ 2 ได้นะครับแยกปลายแยกลำนะครับผม นี่คือเป็นข้าวสารนะครับที่สีออกมานะครับผม ข้าวสวยครับไหลไวสามารถคัดข้าวที่ 1 ที่ 2 ได้นะฮะ อันนี้เป็นข้าวอยู่ด้านในนะครับส่วนสามารถเร่งลมได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเร่งลมนะครับถ้ากรณีที่มันมีแกะปนมาข้าวสารเนี่ยเราสามารถเร่งลมได้นะครับหมุนไปทางลมแรงแต่ถ้า
ไปข้าวท่อนนะครับผม
ลมมันแรงไปแล้วข้าวออกหลังเราสามารถผ่อนลมก็ได้นะครับก็หมุนไปทางลมไม่แรงนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของทางร้านของเรานะครับก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นหินช่วยปอกนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ทำให้สีข้าวได้ไวขึ้นแล้วก็ยางไม่เป็นตามดนะครับซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของทางร้านเกียรติการช่างชัยภูมิของเราเพียงเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนนะเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำรุ่นนี้แบบนี้นะครับมีหินเล็กเนี่ยช่วยปอกก่อนนะครับจะปอกได้ประมาณ 30% นะครับแล้วก็ช่วยให้ยางเนี่ยไม่เป็นตามดนะครับนี่คือข้อดีแล้วสีข้าวได้ไวนะครับผม ส่วนลำนะครับโอ้โห ลมมันแรงครับ รุ่นนี้ลำก็ได้เยอะครับนี่ครับดูลำครับ ลำนี้ออกมาเป็นลำรวมนะครับเพราะว่าเป็นวงสีหนึ่งลูกหินนะครับให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับลำ สวยๆเลยครับ
ถามอะไรลำ
เรามาดูข้าวสารครับที่สีออกมา เรียกว่าสวยเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังฟังก์ชัน เป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ข้าวที่ เราเอามา สีนะครับเราสามารถเป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกได้ก่อนนะฮะ รุ่นนี้สามารถเป่าทำความสะอาดข้าวได้นะครับ นี่ข้าวที่เป่ามานะครับ สะอาดนะฮะก่อนที่เราจะสีนะครับหรือเราสามารถรับจ้างเป่าได้เลยนะครับผม
ปรับยังไงครับ
ถ้าเราอยากจะเป่าข้าวเราก็แค่ นี่ครับเปิดช่องนี้ไว้นะครับเรามาปิดช่องนี้แค่นั้นเองนะครับผม รุ่นนี้ body สวยครับกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็มีที่ safety guard นะครับ ให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวอันตรายจากสายพานนะครับ สำหรับมอเตอร์นะครับรุ่นนี้เราให้มอเตอร์เป็นมอเตอร์5แรงนะครับของฮิตาชิ5แรงของฮิตาชินะครับผมตัวนี้เป็นมอเตอร์ญี่ปุ่นนะครับให้มอเตอร์ญี่ปุ่นอย่างดีเลยนะครับผม เอามาดูแกบกันบ้างครับ ลมน่าจะพอดี ดูแล้วว่ามันไม่มีปลายข้าวพุ่งออกมานะครับมีแต่แกบล้วนๆเลยนะครับ ดูครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้โรงสีข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1ลูกหิน2ลูกหิน3ลูกหินนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดแกบหรือตะแกรงคัดข้าวสารนะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับผมถ้าสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเกียรติการช่างชัยภูมินะครับผมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0857780996 ครับหรือจะเป็นเบอร์ 0872273485 นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการ ติดตามผลงานนะครับของร้านเกียรติการช่างชัยภูมิของเรานะครับก็คือ YouTube โรงสีข้าวเกียรติการช่างชัยภูมินะครับ YouTube โรงสีข้าวเกียรติการช่างชัยภูมินะครับส่วนเพจ Facebook นะครับก็เกียรติการช่างชัยภูมินะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รับชมผลงานได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบรีวิวการสีข้าวไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องโรงสีข้าวเกียรติการช่างชัยภูมิของเราไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคครับเรียบร้อยครับผม
ยอดไลค์หลายๆเฮาก็สิได้ของฟรีตัว
นะแมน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  โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ